ได้แล้วครับ ตัวแรกปลาบ้า อันนี้เราได้ปลานิลตัวที่สองใช้ประมาณหนึ่งกิโล อืม ตัวเริ่มเลยเช
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy.
วันนี้เรามา
If I got something to say,
อีกรอบหนึ่งรอบใหม่ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดรอบนั้นเรามาวันที่หนึ่งน้ำยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ อันนี้น้ำขึ้นเยอะมาก รถไม่สามารถจะผ่านเส้นทางตรงนี้ได้
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.
เอ้ยไม่แน่เนี่ยฝั่งนี้ไม่แน่เดี๋ยวค่อยอาจอาจมานอนนะเนี่ยกางเต็นท์ได้นะเนี่ยเชน
ชื่อชื่อหมายอะไรครับ
ไอ้บ่อดินไอ้บ่อดินนะครับหมายบ่อดินหมายแปลงนะครับเห็นพี่ออกเห็นออกข้างหน้าไหม
อ๋อ ครับ
พี่ตีไปหาทุ่นนะครับ
อืม
ลองตกข้างในนี้ดูก่อน
อ๋อวันนี้ก็จะเข้ามาตกอยู่ใช่
ครับสมัย กี่โมงนะพี่
อันนี้ เล่นปลาใหญ่นะครับสามคัน กำลังเตรียมตัวจะโยน
ได้แล้วครับ ตัวแรกปลาบ้า อันนี้เราได้ปลานิลตัวที่สองใช้ประมาณหนึ่งกิโลรอลุ้นกันต่อไปครับผม
อื้อหือเชี่ย ตะขอเดียวมึงยังติดนะนี่นะทำไมอันอันแรกมันอันนี้วะ
อืม
พันกันเหรอ ไม่นี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตะขอเดียวยังติด
Yeah.
เออส่งไปรูปหนึ่ง รอลุ้นเดือนหน้านั่นนะ
อุ้ยเชน เอาเลยเชน
อยู่ไหม
อยู่เอาเลย เอาเลย เป็นไง เป็นไง
ติดว่ะ
ติดต่อเหรอ
เออ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ <laughs> ค่อยๆเชน
กูว่ามึงต้องโดนตัดแล้วว่ะ มึงจะอยู่กับพี่ไม่ได้
อืม
เออ
กลัวกลัวหลุดมากโอ้ย
โอ้ <laughs> โอ
ตัวมันเริ่มเลยเชนปลาอะไรวะเชน
ได้อย่างนวลจันทร์น่ะ
อืม
โอ้เขาขาดหมาแล้ว
แต้มที่สามครับมาแล้วครับนวลจันทร์ประมาณสองกิโล ดูไซส์ครับ ติดติดติดเลย
อยู่ไหม
ไม่อยู่หลุด
โห อยู่เหรออยู่อยู่อยู่ อืม ตู้อยู่นะเพื่อน โอ้โห หนัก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  อ้าวสายพันธุ์กันนี่เอง ไปนะ
อุ้ยเชนเชน
โอ้ย รอนะเพื่อนรอดูนะ มันแค่ตอด หย่อนไหม
ไม่ยอม
ไม่ไม่ต้องไปปรับนะถ้าไม่หย่อนไม่ต้องปรับ
อืม
อยู่อยู่อยู่ มาเร็วมาเร็ว อยู่เหรอ เออเออ ใหญ่อยู่นะ
ฮะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เหรอ
นินนินนิน
มา
หนอนโฟมเล็กก่อน
เหรอ
เออ
ผมได้กินใช่ไหม
เออโฟมเล็กแบบจมอ่ะ
เปลี่ยนเลย
เออ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่กล้องอยู่นี่ ได้อีกแล้วนะครับ หลังจากที่หลุด มาหลายตัว โอ้โหเกี่ยว <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณนะ
อืมอุ้ยเชนเชนเชนเอาเลยเชนเร็วๆอยู่แล้วเชน ค่อยๆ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 เชน ค่อยๆประคองดีๆ
อยู่อยู่อยู่ ตอนนี้
ประคองดีๆประคองดีๆค่อย
โอ้โหโอ้โหสู้
ๆเออปล่อยปล่อยมันทูบมันจะได้ไม่ต้องดิ้นแรงมาก ให้แรงมันกัด
กูดึงเบาๆแล้วกัน
เออเบาๆเบาๆค่อยๆให้แรงมันซาๆหน่อย
ไปว่าฝูงมันอยู่นั้นแล้วเพื่อน
มันจะได้แบบไม่ไอ้นี่มาก เดี๋ยวกูไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันตื่น
มึงตัก มึงตักขนาดไหนอะตรงนั้นนะ
ได้ตรงนี้เอา
อืม หนักกว่าเพื่อน
นะ
อืม อืมอืม
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่นินไหมวะเนี่ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กูว่าไม่ใช่นินวะ อ๋อใช่อยู่ ตัดอยู่ไหม
เออ
เพื่อนทางนี้เพื่อน ไม่ปลานินวะโอ้ยทำไมมันล่ากไปทางนู้นวะ
พี่เดินมาพี่เดินพี่เดิน
ไม่มันมันมันติดคันนี้ไง
อ๋อ เดี๋ยวต้องยังไงดี
ปลานิน
ไม่ใหญ่ใช่ตัวเล็ก
อ่าโชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อย
ปลานิลปลานิล
มาแล้ว โอ้เมื่อกี้นี่เอ๊ะเลยนะ
เออ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed.
สวัสดีครับวันนี้เรามาสะพานแขวนสองของไต๋เจ๋ง น้ำขึ้นสูงมาก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค เราก็ได้ปลามาระดับหนึ่ง แล้วก็ปลาที่หลุดไปก็เยอะมาก สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากอาหาร ผู้บ่าวพาแอ่ว ขอบคุณครับ